สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ 23 พฤษภาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนออะไรไงผีโผล่แย่งเซ็นฟรีอาดาบราบิโอโยนะ โดยกันนี้ทางด้านของ BBC รายงานข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็ลงสนามแข่งนะฮะกับทางด้านของฝั่งนิวคาสเซิลเพื่อหวังจะปาดหน้าในการเซ็นสัญญาโทชินอาดาบราบิโอโยในครั้งนี้ โดยกองหลังตัวกลางในวัย 6 ปีรายนี้กำลังจะหมดสัญญากับทางด้านของฟูแล่มในวันที่ 30 มิถุนายนนี้ ซึ่งหลังจากนั้นก็จะกลายเป็นผู้เล่นไร้สังกัดที่สามารถจะหาสโมสรใหม่ได้อย่างอิสระในครั้งนี้ด้วยอีกนะโดยช่วงที่ผ่านมามีการรายงานข่าวระบุเลยนะว่านิวคาสเซิลนั้นเป็นตัวเต็งที่จะคว้าตัวอาดาบราบิโอโยร่วมทีม ซึ่งเหลือเพียงแค่การทำข้อตกลงส่วนสุดท้าย และก็ประกาศจะเป็นทางการในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้น โดยกระนั้น BBC สื่อใหญ่ของอังกฤษรายงานข่าวเมื่อวันพุธที่ผ่านมาบอกว่าปีศาจแดงเองนั้นยังคงให้ความสนใจในตัวของอาดาบราบิโอโยและตอนนี้ลงสนามแข่งขันเพื่อหวังจะปาดหน้าสาริกาดงในการดึงกองหลังไว้ฉกรายนี้ไปเล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดในครั้งนี้แม้สื่อการรายงานอื่นๆเคยรายงานข่าวแต่ว่าผีแดงเนี่ยเลิกล้มไม่ความสนใจในตัวของอาดาบราบิโอโยแต่ว่าทางด้านของ BBC ระบุว่าสโมสรดังของแมนเชสเตอร์เองนั้นมีการจับตามองสถานการณ์นักเตะรายนี้แบบต่อเนื่องซึ่ง BBC เผยต่อไปนะว่ากรณีดังกล่าวเนี่ยผูกโยงกับปัญหาเรื่องกฎทางการเงินที่ทำให้แมนยูนั้นไม่สามารถขยับตัวในตลาดซื้อขายได้อย่างอิสระเหมือนที่ผ่านๆมาและทีมงานชุดใหม่ก็มองว่าโอกาสในการคว้านักเตะแบบไม่มีค่าตัวเนี่ยน่าจะช่วยให้สโมสรผ่านพ้นวิกฤตในหน้าร้อนนี้ไปได้ในครั้งนี้และนำด้านนำเงินที่มีอยู่นั้นไปซื้อผู้เล่นตำแหน่งอื่นแทนในครั้งนี้นั่นเองนะ นะผมเป็นว่างานนี้แมนยูเริ่มลุยตลาดนักเตะแล้วนะฮะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้ใครไหมขึ้นชื่อว่าแมนยูซื้อทุกตัวนะฮะแต่ไม่ได้สักตัวต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าซัมเมอร์นี้จะได้กับเขาหรือไม่ เรามาดูข่าวต่อมากันครับผีมุ่งมั่นดึงเนเวสเข้าสังกัดในช่วงหน้าร้อนนี้โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะแสดงความมุ่งมั่นมั่นใจชัดเจนในการที่จะล่าตัวชูเอาเนเวสกองกลางของเบนฟิก้าเข้าสังกัดในตลาดหน้าร้อนนี้ กองกลางวัย 19 ปีรายนี้สร้างผลงานที่ยอดเยี่ยมให้กับทางด้านของเบนฟิก้าหลังจากที่ลงสนามไปทั้งสิ้น 55 นัดในทุกรายการส่งผลให้หลายสโมสรเองก็แสดงความสนใจอยากจะดึงตัวไปร่วมทีมโดยหนึ่งในนั้นก็คือแมนยูนะฮะที่ถูกสื่อตั้งทั้งในและก็นอกอังกฤษเนี่ยโยงเข้าหามิดฟิลด์วัย 19 ปีตลอดช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาล่าสุดทางด้านของโอโจโก้สื่อในโปรตุเกสรายงานข่าวเลยนะว่าผีแดงนั้นมีความมุ่งมั่นเป็นอย่างมากในการที่จะกระชากเนเวสไปร่วมทีมแม้จะมีปัจจัยด้านการแข่งขันและก็เงินทุนเป็นอุปสรรคในขณะนี้โดยค่าตัวของเนเวสนั้นถูกประเมินไว้ไม่ต่ำกว่า 100 ถึง 120 ล้านยูโรซึ่งเป็นจำนวนที่แพงมหาศาลบวกกับมีการรายงานผ่านสื่อของเมืองผู้ดีบอกว่างบประมาณช่วงหน้าร้อนนี้ของแมนยูนั้นมีจำนวนจำกัดขณะนั้นสื่อของโปรตุเกสยังคงมั่นใจนะว่าปีศาจแดงเองนั้นพร้อมทางทุกทางนะฮะเพื่อจะหาวิธีการในการดึงตัวกองกลางวัย 19 ปีรายนี้เข้าสังกัดในหน้าร้อนนี้ให้จงได้นะ ผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงปารีสเองยกระดับเอาจริงเอาจังในการล่าตัวควินซ่าควารัสเคเลียตัดหน้าทุกทีมในพรีเมียร์ลีกโดยกันที่ทางด้านของเลอปารีเซียงนะฮะยังคงมั่นใจได้เลยนะว่างานนี้เปเชวางตัวควินซ่าควารัสเคเรียเป็นเป้าหมายแนวรุกอันดับที่ 1 ในช่วงหน้าบอลนี้โดยปีกซ้ายในวัย 23 ปีกำลังอยู่ในช่วงต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางด้านของนาโปลีโดยของเดิมนั้นมีระยะเวลาไปจนถึงช่วงกลางปี 2027 แต่สโมสรดังจากเมืองเนเปิลเองต้องการจะปรับปรุงเงื่อนไขและค่าแรงของนักเตะให้ดีขึ้นโดยตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาทางด้านของเลอปารีเซียงเองนั้นรายงานต่อเนื่องถึงความสนใจของควินซ่าจากด้านของปารีสแซงต์แชร์กแมงนะฮะที่ปรารถนาในการดึงไปทำงานตำแหน่งแนวรุกฝั่งซ้ายบวกกับตอนนี้ทางด้านของเอ็มบัปเป้เองก็รอหมดสัญญากับเปแอสเชอย่างเป็นทางการทำให้สื่อเมืองหลวงของฝรั่งเศสออกมาโหมกระแสดังกล่าวกันอีกครั้งล่าสุดทางด้านของเลอปารีเซียงยังคงแสดงความมั่นใจนะว่าเปแอสเชเตรียมที่จะยกระดับในการล่าตัวควารัสเคเรียแบบจริงจังแม้ว่าทางด้านนักเตะเองกำลังหารือกับสัญญาฉบับใหม่กับด้านของนาโปลีและอาจจะเจอปัญหามากมายหลังจากนี้ก็ตามทีโดยปัญหาใหญ่สุดคงจะหนีไม่พ้นการเจรจาเรื่องของค่าตัวเพราะส่วนนี้เองสื่อจากอิตาลีมองว่านาโปลีเนี่ยไม่อยากจะเปิดการหารือและเตรียมที่จะวางแผนและก็วางราคาไว้ในเกณฑ์ที่สูงมากหรือในระดับที่ทีมอื่นๆพร้อมถอนตัวในครั้งนี้ทันทีเลยนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าควารัสเคเลียนั้นจะได้ย้ายจริงหรือไม่เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงแมนยูเจ้งเอริกเทนฮากชัวร์เลยนะสื่อปูด3ชื่อในการลุ้นตำแหน่งกุนซือใหม่ผีโดยเอริกเทนฮากกุนซือแมนยูเองก็หมดสิทธิ์นะฮะคุมทีมดังของเมืองพรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงซีซั่นหน้าอย่างแน่นอนอยู่แล้วหลังสื่อลือกระชอนตีแตกว่าเซอร์จิมแรดคลิฟเจ้าของร่วมนักพร้อมที่จะตะเพิดเขานะฮะหลังจบเกมชิงถ้วย FA คัพโดยมี3รายชื่อกุนซือที่จอดจะได้รับการทาบทามในครั้งนี้โดยจานบริการดิมาซิโอนะฮะนักข่าวอิตาเลียนเปิดเผยนะว่าวันที่ 2 พฤษภาคมที่ผ่านมาเทนฮากจะตกเก้าอี้ในช่วงซัมเมอร์นี้แม้ในช่วงซีซั่นแรกกับทางด้านของปีศาจแดงกุนซือชาวดัชนั้นจะมีผลงานที่ดีแต่ว่าช่วงซีซั่นที่เพิ่งจะจบลงไปเขาพาทีมคว้าอันดับ 8 ของพรีเมียร์ลีกซึ่งเป็นผลงานที่เลวร้ายที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์สโมสรและต้องลุ้นนะฮะคว้าโควต้าถ้วยยุโรปนัดบู๊กับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเกมชิงถ้วยน็อกเอาท์ในวันที่ 25 พฤษภาคมโดยจากสถานการณ์ที่เป็นไปดิมาซิโอเองนั้นระบุเลยว่าเทนฮากจะกระเด็นออกไปจากด้านของโรงละครแห่งความฝันอย่างแน่นอนไม่ว่าเขาจะพาทีมซิลโทฟี่ได้หรือไม่ก็ตามทีโดยทางด้านของเซอร์แรคคิฟเล็งทาบ3กุนซือไล่ตั้งแต่คีแรนช์แมคคาน่าผู้จัดการทีมอิสวิททาวน์ที่เคยคุมทีมชุด U18 ปีของสโมสรมาก่อนนะฮะตามมาด้วยมาริซิโอโปเชติโนอดีตนายใหญ่เชลซีหมัดและก็โรเบโตเดชาบี้ที่อำลาในการคุมทีมไบรตันในครั้งนี้ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย โดยแมนยูเองต้องการโค้ชคนใหม่และตอนนี้ตัวเลือกของพวกเขาก็ได้แก่แมคเคนนา มาริซิโอ โปเชติโน เดอชาบี้ และก็มีชื่ออยู่ในลิสต์ด้วย แต่ยังไม่ได้มีการติดต่อโดยตรง 2-3 วันที่ผ่านมา โดยทางด้านของเดอมาซิโอก็ได้เอ่ยพร้อมเผยนะว่ากุนซือทีมม้าขาววัย 38 ปีนะฮะ เป็นตัวเลือกอันดับที่ 1 ของผีแดง หากทางด้านของแมคเคนนาไม่ย้ายไปที่เชลซีเขาจะเป็นตัวเลือกแรกนะฮะของแมนยู หากว่าแมคเคนนาไปที่เชลซีจริง จะท้าโปเชติโนแต่ว่าแมนยูจะแยกทางกับเทนฮากอย่างแน่นอนหลังจบซีซั่นนี้ในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับสตาร์แมนยูและลิเวอร์พูลนำทัพสกอตแลนด์ประกาศรายชื่อ 28 ขุนพลสู้ศึกยูโร 2024 โดยทีมชาติสกอตแลนด์ภายใต้การคุมทีมของสตีฟ คลาร์กนะฮะประกาศผู้เล่นชุดลุยศึกยูโร 2024 ทั้งสิ้น 28 คน ก่อนจะตัดสินใจตัดออกเหลือเพียงแค่ 26 คนในภายหลัง โดยมีแอนดี้ โรเบอร์สันและก็สกอตต์แมคโทมิเนนำทัพตามมาด้วยเบนโดกดาวรุ่งทีมลิเวอร์พูลเป็นชื่อที่น่าจับปองมองในเวลานี้โดยกันนี้ผู้รักษาประตูก็จะเป็นเซนเตอร์คลาร์กจากคอฟแอนด์มิทโทเรียน เครกดอสันจากทางด้านของฮาร์ชออฟมิดโรเทียน แองกัสกันจากนอริซิตี้เรียมเคลรี่จากทางด้านของมาเชอร์เวลตำแหน่งกองหลังก็จะมีด้านของเบรียมคูเปอร์จากทางด้านของบรีดนะฮะแกรนช์ฮาร์รีจากทางด้านของนอริซิตี้แจ็คเฮนรี่จากทางด้านของอันอันจิฟาร์กสกอตแมคเคนนาจากทางด้านของ FC โคเปนเฮเกนรอสแมคเคนรี่จากทางด้านของบริสตอลซิตี้ไรอันฟอสเทียจากทางด้านของวัชฟอร์ดแอนโทนีรัสสันจากทางด้านของเชลติกแอนดี้โรเบอร์สันจากด้านของลิเวอร์พูลจอห์นชูทัสจากด้านของเรนเจอร์เกรกเชลเลอร์ของทางด้านของเชลติกและก็คีแรนเชนี่จากด้านของเรอัลโซซิดัสส่วนกองกลางก็จะเป็นสจวตอาร์มสตรองจากด้านของเซาท์แฮมป์ตันไรอันคริสตี้จากด้านของบรอนมัตเบนริกิมอร์จากด้านของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนไรอันแจ็คจากด้านของเรนเจอร์จอห์นแม็กคินจากด้านของเซวิลล่าคารัมแม็กเกรเกอร์จากด้านของเชลติกเครนนี่แม็กซ์รีนจากด้านของนอริซิตี้และก็สกอตแม็กโทมิเนจากด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่วนกองหน้าก็จะเป็นเชอดัมจากด้านของเซาท์แฮมป์ตันเบนโดกจากด้านของลิเวอร์พูลรินดอร์ไครส์นะฮะจากด้านของควีนส์ปาร์คเรนเจอร์เจมส์ฟอเรสจากด้านของเชลติกและก็บรอเดนส์แซงแครนส์จากด้านของฮาร์ทออฟมิดโรเชียนในครั้งนี้เช่นเดียวกันนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะสกอตแมคโทมิเนมีชื่อติดนะผมกับทางทีมชาติสกอตแลนด์ในครั้งนี้กันอีกด้วยนะและนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงครับขอบคุณทุกคนที่รับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ